เภสัชออยลี่คะอายุ
ค่ะ
60 ทานทันไหมคะ เพิ่งรู้ว่ามีอาหารเสริมแบบนี้ด้วย
ทันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะผ่านวัยนั้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าการทานสารสกัดจากถั่วเหลืองหรือว่าโสมตังกุยค่ะ ก็ยังเหมาะในการบำรุงผิวได้อีกด้วย งานวิจัย Skin Aging ที่อยู่ในสารสกัดในดีเน่ฟลาโวพลัสเขาทำยาวนานถึง 6 เดือน ก็ดูเรื่องริ้วรอยอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้ายังมีอาการวัยทองหลงเหลือค่ะ เช่น ร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ จุดซ่อนเร้นแห้งแสบ ไม่หล่อลื่น ไม่มีอารมณ์ทำกิจกรรม ก็ยังถือว่ามีประโยชน์ในการทานสารสกัดจากถั่วเหลืองและโสมตังกุยค่ะ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องหลงลืมง่ายค่ะ การทานสารสกัดจากใบแปะก๊วยที่เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปที่สมองก็ยังช่วยได้ดีเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ คนที่อยู่ในวัยหลังหมดประจำเดือนหรือว่าวัย 60 เหมือนคุณพี่ค่ะ มักจะเจอปัญหาการตื่นมาปัสสาวะกลางคืนบ่อยค่ะ บางคน 2-4 ครั้งต่อคืน สารสกัดถั่วเหลืองงานวิจัยของนีเน่ฟลาโวพลัสเขาก็ศึกษาในเรื่องของภาวะนี้เรียกว่า nocturia ค่ะ จาก 4 ครั้งต่อคืนทำการศึกษาดูที่ 4 สัปดาห์แล้วก็ 8 สัปดาห์ ดูต่อเนื่องมาก็พบว่าหลังสิ้นสุดการศึกษาค่ะ ก็ลดเหลือ 1 ครั้งต่อคืน แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะวัยนี้มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยด้วยสังเกตไหมคะ แค่ดื่มน้ำน้อยหรือว่าลืมเข้าห้องน้ำค่ะ ติดเชื้อได้ง่ายแล้ว เพราะว่าการขาดฮอร์โมนผู้หญิงเราหรือว่าเอสโตรเจนค่ะ ก็ทำให้ผนังทางเดินปัสสาวะเนี่ยบางลงติดเชื้อได้ง่ายขึ้น การทานแครนเบอรี่ก็ยังมีประโยชน์ค่ะ ทาน 1 แคปซูลหลังอาหารมื้อที่สะดวกได้เลยนะคะ ทั้งนี้ผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าด้านซ้ายล่างของคลิปดูรีวิวก่อนตัดสินใจซื้อได้ค่ะ